สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Magic Wonderland and ชาว Socialcam ทุกคนที่ follow และกำลังจะ follow วันนี้มาให้ดู กล่องแพ็กเกจของ Magic Super Serum ตั้งแต่มันออกมาพี่เติ้ลก็ยังไม่ได้จับคู่กับกล่องเลย ก็เลยจะเอามาให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมี pop-up เหมือนเดิมก็คือตัวนี้ เห็นไหมซื้อไปก็เก็บกันให้ดีๆนะคะ กล่องน่ารักนะ ชอบจัง ชอบจุง แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่องมาร์กเหมือนเดิมนะคะ สกรีนทองล็อตก่อนจะเป็นสกรีนเงิน แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นสกรีนทองหมดแล้วนะคะ สกรีนทองก็คือช่วงนี้จะเป็นสกรีนทองหมดแล้ว ถ้ายังไงก็ ดูด้วย ก็จะมี อันนี้มีฉลากติดอยู่นะคะ ขวด Magic Super Serum ก็เปิดขึ้นมาด้านบน เปิดค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าจะเปิดยากไปไหนนะ ประมาณนี้ มันก็จะเป็นแบบในรูปแพ็กเกจ จิ้งอย่างนี้ นี่ เอากลับเข้าไปไม่ได้แล้วสิเรา อย่างนี้นะคะ Magic Super Serum ก็ มาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ ตอนนี้มีวางขาย ทั่วไปแล้วละมั้งคิดว่านะคะ หรือว่าถ้าใครยังหาซื้อไม่ได้ก็สั่งเข้ามาที่บริษัทก็ได้ ตอนนี้ราคาโปรอยู่ที่ 890 บาทนะคะ มาร์กก็ยังเป็นราคาโปรอยู่ที่ 990 บาท ซื้อคู่ 1,880 บาทนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ยังเป็นโปรโมชั่นอยู่เพราะว่าราคาข้างกล่องเนี่ย 1,150 ลองหาซื้อติดต่อบอกนิดนึงลองหาซื้อติดต่อกับตัวแทนได้นะคะ แล้วก็จะมีที่มีแอบอ้างก็คือขนาด 50 กรัมบอกไว้เลยตรงนี้ขอแจ้งไว้ก่อนเลยว่า ไม่มีขนาด 50 กรัมนะคะ ทางบริษัทมีแต่ขนาด 30 กรัมเท่านั้น ถ้ายังไงเนี่ยดูให้ดีๆนะคะ เขาอาจจะมีรูปไปโพสต์ไว้อะไรเงี้ย แต่เขียนว่า 50 กรัมแล้ว 850 ซึ่งบริษัทไม่มีนะคะราคาที่เป็นมาตรฐานเนี่ย รบกวนเพื่อนๆคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ช่วยดูราคามาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ 990 บาทแล้วเป็น 30 กรัมนะคะ ถึงจะซื้อได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชัวร์ก็ซื้อกับตัวแทนที่เรามีอยู่ก็ได้ค่ะ เราจะแจ้งไว้ในเว็บให้หมดแล้วนะคะ ก็จะได้ปลอดภัยใช้ไปแล้วก็สวยใสไปถึงอนาคตนะคะถ้าไปซื้อ 50 กรัมที่เขาแอบอ้างมาแล้วราคาเนี่ย แค่ประมาณ 850 ถึง 800 เนี่ยใช้แล้วหน้าแหกนะคะ หน้าแหกแล้วก็อย่ามาบอกพี่นะคะ เพราะว่าตัวนั้นไม่ใช่ของพี่เติ้ลค่ะ ตัวนี้ค่ะของพี่เติ้ลตัวนี้ค่ะของพี่เติ้ลอันนี้ก็ 30 กรัมนะคะ อันนี้ก็ 30 กรัมนะคะ ลองดูนะคะ ลองไปหาซื้อมาใช้กันได้ วันนี้จะมาบอกรองพื้นตัวหนึ่งเลิศมากเหมือนกัน ชื่อลิมเมล จะแบบ ราคาไม่แพงมากนะ แต่ว่า ต้องสั่งหิ้วมั้ง เมืองไทยอาจจะไม่มีขาย แต่เนื้อมันดำอะค่ะ พอดีว่าเพื่อนเอามาฝาก ก็ใช้ดีอยู่เหมือนกัน แต่มันเป็นเนื้อน้ำนะคะ เป็นเนื้อ tint มันไม่หนา มันบางดี มันก็จะซึมเข้าไปเร็วๆ ริมเมลนะคะ ตัวนี้ก็ work นะ ใช้ดีอยู่ค่ะ ลองใช้มาละ ก็เข้ามาบอก แต่วันนี้เต้นเข้ามาแจ้งเพราะว่ามีเพื่อนๆมาบอกว่าไปเจอ 50 กรัม 850 บาท คือซึ่งบริษัทเราไม่มีขนาดเดียว แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยบริษัทเราเคยมีขนาด 7 กรัม แต่ว่าเราเลิกผลิตไปแล้ว ก็คือถ้าขนาด 7 กรัมเนี่ยตอนนี้ยังหาซื้อได้อยู่ก็ที่ตัวแทนภาคใต้นะคะ คุณซีคุณสร้อยติดต่อไปได้เลยนะคะ ยังมีอยู่ค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เติ้ลไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะเข้ามาหาใหม่ บ๊ายบาย